สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับครอบครัวตัวพอและพี่มีตังในช่อง Meetang Chanel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครอบครัวตัวพอก็พาเพื่อนๆนะครับ มาทานอาหารอิสลามกันนะครับ ชื่อว่าบ้านซายิดนะครับ ร้านอาหารนะครับ บ้านซายิดนะครับ ก็อยู่ที่ถนนเทศบาล3นะครับในอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ครับ ก็จะเป็นร้านที่ขายอาหารอิสลาม ล้วนๆเลยนะครับเนี่ย เปิดให้บริการตั้งแต่ 8:30 นนะครับจนถึง 2 ทุ่มนะจ๊ะนะครับ นี่ฮะ เราจะมาค่ำในนี้สักนิดนะครับ เพราะว่าเป็นอาหารมื้อค่ำในวันนี้นะครับ จะเห็นนี่นะครับ พี่น้องชาวมุสลิมนะครับ และ แขกเหรื่อ เยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยนี่ขนาดจะ 2 ทุ่มแล้วนะครับ เนี่ย หมามีกับพี่มีตังสั่งอะไรทานครับเนี่ย ข้าวหมกไก่ละครับ แล้ว น้องมาตินอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้โหชี้กันเป็นแถวนะครับโอ้น้องมาตินอ๋อหลบอยู่นี่นะครับ โอ้โหทำหน้าคอด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้มามีสั่งอะไรทานครับเนี่ยอ๋อมาอีกอย่างนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ ก๋วยเตี๋ยว อ๋อก๋วยเตี๋ยวแกงไก่นะครับ น่าทานมากเลยนะครับ โอ้โหสำหรับร้านซายิดนะครับ ก็มีชื่อเสียงมายาวนานเลยนะครับจะสังเกตได้ว่ามีผู้มีชื่อเสียง มาเป็นแขกที่นี่มากมายเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ วันนี้นัดกันใส่กันเป็นทีมนะครับ กับเสื้อคอลเลกชันสปอร์ตนะครับ ลายโดเรมอนนะครับ เนี่ย
อ้าวโดเรมอนตัวใหญ่ของเรามาในชุดสีเหลืองว่าไงบ้างคะ
เมื่อกี้นั่งมองมามีกับพี่มีตังทานแล้วทนไม่ไหวครับ ต้องขอลงสนามด้วยแล้วครับเนี่ย ถ้ายังไม่ตายนะครับ ต้องมาลองให้ได้นะครับก๋วยเตี๋ยวบ้านซายิดเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เรามีโอกาสได้เจอพี่ซายิดเจ้าของร้านพอดีนะครับ คุณพี่ซายิดครับ ทางร้านซายิดเนี่ย เปิดมานานหรือยังครับ
ถ้าเปิดนับตั้งแต่สมัยโต้รุ่งที่ขายโต้รุ่งก็ประมาณถึงบัดนี้ก็ประมาณ25 ปี
โอ้25 ปีนะครับเนี่ย ดูก็เท่ากับเปิดอยู่คู่กับเมืองสระบุรีมายาวนานมากนะครับเนี่ย
ครับใช่ครับ
โอ้ดูด้านหลังนี่มีภาพไปออกรายการทีวีหลายช่องมากเลยนะครับ เนี่ย
ครับ
เปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
8:30ถึง2 ทุ่มโดยประมาณครับ
8:30 ถึง 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ แล้วอาหารที่นี่นี่เป็นฮาลาลหมดเลยไหมครับ
ใช่ครับเป็นอาหารฮาลาล
อ๋ออาหารพี่ช่วยอธิบายคำว่าฮาลาลหน่อยครับผม
อ๋อฮาลาลนี่หมายถึง การที่มุสลิมทำอาหารที่ถูกต้องตามหลักศาสนานะครับ ไม่มีการปนเปื้อนในสิ่งที่ผิดหลักศาสนาทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะฮะนะครับในเรื่องความสะอาดนี่เป็นสิ่งสำคัญของมุสลิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะควบคุมไปถึง
ครับ
เกี่ยวกับ สุขลักษณะทุกอย่าง ต้องไม่ผิดหลักศาสนาครับ
อ๋อครับ โอ้ขอบคุณพี่มากนะครับพี่สายิตนะครับ
ครับครับครับ
ครับอร่อยไหมครับหมามี
อร่อยมากค่ะ
โอ้โหแล้วพี่มีตังค์นะครับอร่อยไหม โอ้โหอร่อยมากโอ้มีสั่งกลับบ้านเลยเหรอครับเนี่ย
อร่อย ใช่แล้ว
อือหือครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับครอบครัวตัวพอและพี่มีตังกับช่อง Meetang Chanel นะครับต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้านะครับเราจะพาเพื่อนๆไปชิมอาหารใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ bye bye คร
ตัง bye bye เพื่อนๆก่อนคัรับ
บ
bye bye